รายได้มันก็แบบ ไม่พอใช้ถ้าอยู่ในเมืองครับ แล้วแม่ก็บอกว่าถ้าไม่พอใช้อะไรก็กลับมาทำงานที่บ้านดีกว่า มาช่วยทำสวนทำไร่เลยเราก็แบบคนรุ่นใหม่ด้วยแบบ ทำสวนทำไร่ไม่ค่อยไหว <laughs> ก็เลย คิดสร้างบ้านขึ้นมา ลองเปิดเป็นโฮมสเตย์ เพื่อแบบ อะไรได้เสริมอะไรพวกนี้ครับ
โอเมอร์ชอเปอร์สวัสดีค่ะทุกคนคำว่าโกวาเดแปลว่าช่องลมนะคะ แล้วก็เหมาะกับโฮมสเตย์ที่นี่จริงๆ ที่ชื่อว่าโกวาเดเพราะว่าเป็นช่องลม มีลมพัดผ่านมาตลอดทั้งปีเลยค่ะ เย็นสบายให้กับคนที่มาพักที่นี่ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ ก็คือพี่ไก่เขารับรองแขกด้วยตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะพาไปชมบรรยากาศต่างๆ พาไปดูพืชผักสวนครัวที่เขาปลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนาข้าวแล้วก็ข้าวโพด และได้ชิมฝีมือจากของคุณแม่คุณน้าของพี่ไก่ด้วย
ข้อแตกต่างคือโฮมสเตย์นี่น่าจะไปไกลกว่าเกษตร ใช่ครับ แล้วก็เป็น กลับมาชุมชน แล้วก็ให้มีพ่อแม่นาอะไรมาทำด้วย ก็เป็นรายได้เสริม แล้วก็เป็นอำเภอใหม่ด้วยแบบ ส่งเสริมแบบให้มีนักท่องเที่ยวขึ้นมา พักผ่อนบรรยากาศเราก็ดีอยู่ละ อะไรประมาณนี้ครับโปรโมทอะไรพวกนี้
อืม
ประชาสัมพันธ์ครับ
อยากให้มีการโปรโมทมากกว่านี้เนาะ
ใช่ครับโปรโมท
อืม
ใครที่สนใจอยากจะมาท่องเที่ยวนะคะ ที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่มาได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีค่ะ รับรองเลยว่ากัลยาณิวัฒนาคือเมืองในฝันของทุกคนแน่นอนค่ะ